เมนูของทอดค่ะ กินแล้วคอแห้งสุดๆจ้า
กินเลยครับผม
ชื่ออะไรคะ
พิเชษครับ
ชื่อพี่เชษเย่พี่เชษมาจากไหน
มาจากร้านเจ๊พลอยธงฟ้าครับ
ร้าน อ่าร้านเจ๊พลอยธงฟ้านะ วันนี้เราได้แบบตัวเมพเลยนะ หัวหน้าร้านเจ๊พลอยธงฟ้าร่วมกินอาหารกับเรานะคะอ่ะอันนี้เป็นอะไรคะพี่เชษยังไม่รู้เนาะชิมก่อน
ยังไม่รู้ครับ
อ่ายังไม่ได้บีบกันมา ยังไม่ได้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  อ่ะพี่เชษอย่าลืมขายซอสซอสอะไรคะ
โลซ่าครับ
โลซ่า อะไรอันนี้พี่เชษกินอะไรไป
ไก่ครับไก่ ไก่ครับไก่ไก่ครับไก่ป๊อปครับไก่ครับไก่ มีไก่มีกุ้งมีปลาหมึกครับ
เขาไม่ได้เตรียมมา อ่ามีชีสบอลเดี๋ยวพี่เชษชิมเลยเอาเป็นพิธีกรแล้วหนึ่ง อร่อยไหมอันอันเมื่อกี้พี่เชษกินอะไรนะไก่ป๊อปอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยอ่ะ
คุณพลอยต้องชนครับผมด้วยครับชนกันครับ
เชียสค่ะ อีดอกคือนำนักแสดงนำแล้วเนี่ย ไม่ใช่เคยถ่ายวิดีโอคลิปบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้คือคลิปแรก
คลิปแรกครับ
อืมโบสวยนะคะ
ใหญ่ครับ ที่ร้านก็มีครับใหญ่ๆแบบนี้ร้านเจ๊พลอยธงฟ้ามีครับมีทุกหาซื้อได้ครับมีทุกอย่าง
อืม หาซื้อได้ สมกับเป็นเซลล์มากค่ะ อร่อย อ่าเราก็จะตามพี่พี่เชษว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่าถ้าพี่เชษบอกว่าอร่อยคือเราก็จะกินต่อ
จิ้มกับซอสโรซ่าครับของร้านเจ๊พลอยอร่อยมากครับ
อืม อีดอกขายของ
ลองปลาหมึกดีกว่าครับ
อันนี้ก็เป็นปลาหมึกทอด เหนียวเนาะ
เหนียวครับ
เคี้ยวได้ไหมมีฟันไหม
<laughs> พอบดบดได้ครับ
เออฟันยังอยู่ครบยังไม่ผุ แต่ฟันกูผุหมดแล้ว ใส่ฟันปลอมเคี้ยวไม่ได้ แต่ฟันกูผุหมดแล้ว ใส่ฟันปลอมเคี้ยวไม่ได้ใส่ฟันปลอมเคี้ยวไม่ได้
ชนคร
ชนเยั
บ
่ มีน้ำท่อมไหมเอาไม่มี เย้ เสียงซ่ามากค่ะโคคาโคล่านะคะหรือโค้กซื้อได้ที่ไหนคะ
ร้านเจ๊พลอยธงฟ้าครับมีทุกไซส์ครับตั้งแต่ไซส์สามร้อยสามสิบไซส์ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบครับโค้ก หนึ่งจุดสองห้า ครับราคาไม่แพงด้วยถูกครับ
Cheers ก่อน cheers cheers เย้เงินเดือนขึ้น
ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเจ๊พลอยธงฟ้ามีขายทุกอย่างนะครับ
เย้ ไต้หวันชน นี่มึงหัวเราะสุด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ